Hello Libra Hello Libra สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวราศีตุลนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Queen H Channel นะคะ Channel ที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา และก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคุณค่ะ นี่นะคะกลับมาพบกับแม่หมอ Queen H ในเวอร์ชันแม่มดเนาะเป็นมาจาก Hogwarts Gryffindor นะ ราศีตุลเป็นราศีที่ขึ้นชื่อว่ามีความรักความยุติธรรม และตัวแม่หมอเองก็เป็นคนราศีตุลเหมือนกันค่ะ ขอเสียงชาวราศีตุลหน่อยค่ะ เฮ้ เอาวันนี้มาร่าเริงมากแล้วก็มาในธีมแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ เพราะว่าแม่หมอชอบแฮร์รี่มากๆเลย เป็น a big fan of Harry Potter นะคะ That's why ในการตัดสินใจทำดวงความรักรายเดือนครั้งแรกที่ไม่ใช่ Pick a Card เนี่ย ถึงตัดสินใจใช้ Harry Potter เพราะแม่หมอคิดว่ามันเป็น my lucky thing นะคะ เพราะว่าแม่หมอชอบแฮร์รี่มากๆเลย มา นี้ but before we get started นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ your like your share your subscribe นะคะ ที่ทุกคนกดมาจนตอนนี้ 6,000 กว่าแล้ว เย้ แล้วก็หวังว่าจะถึง 10,000ภายในเดือนนี้เนาะ ถ้า 10,000ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์บางอย่างนะคะ อย่างที่บอกว่าเดือนหน้าแม่หมอจะไม่อยู่ค่ะ ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างให้แก่ทุกคนนะ มาชาวราศีตุลนะคะ ขอบคุณจริงๆที่ ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้ พูดเยอะหน่อยเพราะเป็นคนราศีตุลแล้วก็ไทยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อย นี้จะมาเป็นมักกรกันนะคะ เพราะมักกรในการเกิดราศีตุล ใครที่สนใจอยากดูดวงนะคะ ติดต่อได้หลังไมค์มาที่หลังไมค์นี้ได้เลย แล้วก็ คอมเมนต์ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์มากๆเลยนะคะแม่หมออ่านแต่ก็ไม่ได้ตอบทุกคนแต่ก็อ่านแล้วก็ดีใจมากๆเนอะใครที่เจอเรื่องแย่ๆก็ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะผ่านมันไปได้ คุณจะผ่านมันไปได้ค่ะ exactly it's be like this นะคะ ตัวเอง ตอนนี้แม่หมอมี IG แล้ว อย่าลืมไป ตาม IG ได้ที่ honey.tiz นะคะ แล้วก็ใครยังไม่ดู Talk with Queen H นะคะ อย่าลืมไปดูด้วย เพราะว่ามันเป็นอะไรดีๆที่พร้อมจะแชร์ แล้วก็ส่งต่อให้กับทุกๆคนในเรื่องของ relationship แล้วก็ boost your confidence นะคะ ใครอยาก boost your confidence นะคะ แนะนำเลยค่ะ เกิดมาไม่สวยทั้งที แล้วชาตินี้จะมีแฟนหรือเปล่า เราไปดูกันได้เลยนะคะเอาละค่ะ แม่หมอได้ทำการสับไพ่ไว้ให้แล้วเนาะ ดวงความรักของชาวตุลทั้งหลายเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง จะบอกว่าคุณที่จริง energy มันดีนะ แต่ไพ่ประจำตัวคุณเนี่ยมันได้ 9 ดาบค่ะ แต่ไพ่ของเขาเนี่ยมันได้3ถ้วยมันเหมือนกับว่าถ้าตอนนี้ถ้าคุณกำลังเดทกับใครอยู่ หรือคุณกำลังมีคนคุยแอบชอบอะไรอยู่อย่างเงี้ย ท่าทีของเขาทำให้คุณค่อนข้างเครียด เพราะว่ามันดูจะเอนไปทางการเป็น friend เป็นเพื่อนกันมากกว่า แล้วก็ Page of Cup ค่ะ คุณได้ Page of Cup นะคะ ด้วยความที่ว่าแบบมันใหญ่ใช่ไหม มันเป็นแบบ มันเป็น hood นะ มันใหญ่ มันก็แบบมีความแบบ นักเรียนฮอกวอตส์เขาทนกันได้ยังไง Page of Cup นะคะ Ace of Wands The World คุณดีลกับคนต่างชาติอยู่หรือเปล่า Five of Pentacles and the last one นะคะ Page of Pentacles ค่ะ เดือนนี้คุณอาจจะดีลกับคนที่กำลังเด็กกว่า คนที่เป็นชาวต่างชาติ หรือคนที่อาจจะอายุมากกว่า แต่ความคิดของเขาไม่ได้โตไปตามอายุเลยมันต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆถามว่าคุณความรักของคุณเป็นยังไง คุณก็ยังโอเค ยังไปได้อยู่ คุณมีความเป็นเพจ มีคนเข้ามาจีบ มีคนที่คุณสนใจ คุณคิดอยากจะเริ่มต้นกับใครสักคนหรือเปล่าในบรรดาตัวเลือกของคุณ แต่คุณก็รู้สึกว่าเขายังไม่ใช่ มันยังไปต่อได้อีก มันยังมีคนที่ดีกว่านี้อยู่There's always there always somebody that's better than him น่ะ เพราะคุณรู้สึกอย่างนี้ หรือว่าเป็นเพราะแม่หมอรู้สึกอย่างนี้ก็เลยพูดออกมา ไม่ เพราะคุณรู้สึกอย่างนี้ ใช่ มันชาวตุลเราต้องเป็นเหมือนกันสิ มันมีความเหมือนกับว่า คนที่คุณคุยด้วยอะค่ะ คุณรู้สึกว่าเขายังมีความไม่แน่นอนอยู่กับคุณ แล้วก็ เขาเองก็แบบยื่นมิตรภาพดีๆ หรือไม่คุณก็กำลังดีลกับคนที่เป็นชาวธาตุดินกับธาตุน้ำเนาะ อย่าถามว่าธาตุดินกับธาตุน้ำคืออะไรจำไม่ได้ <laughs> เอาเป็นว่าชาวธาตุดินธาตุน้ำประมาณนั้นแหละ แล้วก็อะไรต่อเนี่ย แต่คุณก็รู้สึกว่ามันยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังแบบ ยังขาดขาดกันเกินอะอะไรทำให้คุณดูดีทุกอย่างยกเว้นห้าเหรียญอะทำไมอะ Can you help me? Can you tell me? Please clarify that. I would like to know this so so much. โอเค ไหนดูสิ โอเค แม่หมอเข้าใจแล้ว คุณยังห่วงความโสดอยู่แน่นอนแม่หมอด้วย <laughs> คุณห่วงความโสดอยู่อ่ะคุณยังมีแบบว่ายังมีความรู้สึกว่าใช่ค่ะ คนที่คุณเดทด้วยมันยังดีไม่พอ มันยังมีคนที่ดีกว่านี้อยู่ แล้วก็คนที่มีแฟนแล้วหรือคนที่รอแฟนเก่า แนะนำว่าเริ่มต้นใหม่เถิด same book same song same book same เดือน same song same meaning นะคะ เขาไม่เปลี่ยนหรอก เขาไม่เปลี่ยนเพื่อคุณหรอก อ่ะ ส่วนตัวเขาอะเขาก็ยัง enjoy his life อยู่นะคะ เขาก็อาจจะยัง เขา enjoy ที่จะคุยกับคุณในสถานะเพื่อนหรือยังไม่ได้มากกว่านั้น ในขณะที่ตัวคุณเองอาจจะเผลอถลำลึกหรือคิดว่าคนนี้น่าจะใช่ แต่คุณก็มามี wake up call บางอย่างที่รู้สึกว่าคุณน่าจะได้ better person นะคะ อะไรประมาณนี้นะ มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ general reading ถ้าอยากให้มันชัวร์ก็ มันต้องดูแบบดวงส่วนตัว แต่ว่าที่ได้รับก็จะประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวเปิด ไพ่สีชมพูให้ก่อน ว่าเป็นยังไงบ้าง ชาวตุล ความรักมีอะไรอยากจะบอก เหมือนดูให้ตัวเองอยู่เลยอะ อ๋อ calling in your soulmate <laughs> โอเค true love นั่นแหละ อย่างที่พูดนะคนที่คุณคุยอยู่มันยังไม่ใช่อ่ะ มันยังไม่ใช่ true love ยังไม่ใช่คนที่คุณคิดว่ามันใช่ Calling in your soulmate, your prayers, affirmations and visualization help bring you together and you got a true love. This is the romance of a lifetime. จะบอกว่า เขาคนนี้มันยังไม่ใช่ true love ของคุณ เพราะว่า คุณยังไม่รู้สึกว่ามันใช่ และถ้าคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ Would it be nice? Would it be better if you step back? ดีกว่าไหมถ้าคุณจะถอยมา จะได้ไม่ต้องทำให้เขาเจ็บเนาะ เออ ไม่ต้องมาให้ความหวังเขามากอะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนบอกตัวเองอยู่เลย <laughs> อ่ะ calling your soulmate นะคะ เออก็ถ้าคุณอยากเจอคนที่ใช่อยากได้คนที่ใช่ คุณขอพรจากพระเจ้า คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณขอพรจากจักรวาล แล้วจักรวาลจะส่ง true love มาให้คุณค่ะ คนที่มันไม่ใช่ต่อให้ฝืนไปยังไง มันก็ไปต่อไม่ได้ มันก็จะมีแต่ยิ่งเจ็บยิ่งเจ็บ แล้วทำไมคุณต้องทำตัวเองให้เจ็บด้วยในเมื่อคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกความสุขค่ะ เอาละค่ะทุกคนชาวตุลทั้งหลาย แม่หมอ Queen H ขอลาไปก่อนนะคะ และครั้งหน้าจะเป็นอะไรนะ ครั้งหน้าก็ต้องเป็นเดือนหน้าก็จะต้องเป็นแม่หมอติดความ Pick a Card ไง เพราะว่าแม่หมอทำครั้งแรกจริงๆทำครั้งแรกไม่ใช่ Pick a Card ทำครั้งแรกเป็น vlog ที่เล่าเรื่องชีวิตตัวเองนี่แหละใครอยากไปดูได้ใน Talk with Queen H เป็น vlog แล้วก็ ไม่รู้จับพลัดจับผลูมาทำ Pick a Card ได้ยังไงก็ไม่รู้งงอยู่เหมือนกันอ่ะฮะเอาเป็นว่าเอาไว้เจอกันครั้งหน้านะคะ ชาวตุลทั้งหลายค่ะ stay strong นะคะ แล้วก็ถ้าเขาไม่ใช่สำหรับคุณก็ let him go นะคะ Trust me, let him go and you will meet the right person นะคะ I love you all ค่ะ Expecto Patronum.